ดีจ้าวันนี้ก็มาเจอกับช่องสาวปูอุบลคนงามนะจ๊ะจะพามาทำสลัดผักค่ะก็จะมีแครอท นะคะใช้2ลูกแล้วก็แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ มะเขือเทศ แล้วก็ทูน่าจ้ะอันนี้ก็จะเป็นทูน่าสำหรับเนื้อนะคะ อันนี้ก็ทูน่าสำหรับทำแซนด์วิชค่ะแล้วก็มายองเนสจ้าแล้วก็น้ำส้มสายชู ที่หมักจากน้ำแอปเปิ้ลนะคะแล้วก็มายองเนสเหมือนกันจ้ะเดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาหั่น แตงกวานะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะเราจะหั่นเขียงอย่างนี้นะคะ ค่ะ หั่นบางๆเลยนะคะ นี่นะคะได้ชิ้นบางๆแบบนี้นะคะเราก็มาใส่ กระมังไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็โรยเกลือนะคะเพื่อให้ ผิว ของเขานิ่มนะคะให้แตงกวานิ่มนะคะแล้วเราก็ไปขยำน้ำออกนะคะแล้วก็ล้างออกนะคะ อันนี้ก็จะหมักไว้ก่อนนะคะ หมักไว้ก่อนค่ะหลังจากนั้นเราก็ มาขูดแครอทกันค่ะ นี่นะคะนี่เราก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะขูดออกแล้วนะคะ ปอกเปลือกเรียบร้อยนี่จ้าเราก็มาหั่น มาขูดนะคะเราไม่ขูดยาวอย่างนี้นะคะ เราขูดสั้นๆค่ะเพื่อเวลารับประทานมันก็จะรับประทานง่ายอะค่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานอยู่นะคะทุกคน ขูดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะเป็นเส้นฝอยๆ เวลาทานก็จะทานง่ายค่ะ นี่ค่ะ2ลูกได้เยอะไหมคะทุกคนเต็มกระมังเลยค่ะ มาค่ะคราวนี้เราก็จะมาขยำแตงกวานะคะอันนี้น้องปูก็ล้างมือทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็มาขยำแบบนี้นะคะ แตงกวาก็อ่อนแล้วค่ะ แล้วก็จะบีบเอาแต่เนื้อนะคะน้ำเราไม่เอานะคะ แล้วเราก็จะไปล้างน้ำเกลือออกค่ะ แล้วก็จะนิ่มค่ะแตงกวาเราก็จะนิ่มอ่อนนะคะเห็นไหมคะ ไม่หักเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ นิ่มแล้วค่ะ แล้วเราก็จะไปล้างน้ำออกค่ะ นะคะ เราก็จะมาบีบน้ำออกนะคะ ค่ะ น้ำเยอะเลย เราไม่เอานะคะ เราเอาแต่เนื้อ เวลาเก็บมันก็จะเก็บได้นานนะคะ ทุกคน มันก็ไม่เสีย ได้เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาแกะทูน่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทูน่านะคะ เราก็จะเอาแต่เนื้อนะคะ น้ำไม่เอานะคะ น้ำไม่เอาค่ะ เอาแต่เนื้อเลยค่ะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ จุกๆเลยค่ะ จากนั้นน้องปูก็จะมาใส่ อันนี้น้องปูไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ ทุกคน อันนี้มันเป็นของคนจีนนะ มันช่วยบำรุงได้หลายอย่างเกี่ยวกับพวกหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็มาใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่มะเขือเทศ เราก็จะมาใส่น้ำส้มสายชูหมักด้วยน้ำแอปเปิ้ลนะคะ เพื่อให้มีรสชาติที่ออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ หอมค่ะ ทุกคนหอมนะ ไม่เหมือนน้ำส้มของเรานะคะ อันนี้จะหอมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมายองเนสที่มีรสชาติเข้มข้นนิดนึงค่ะ เค็มออกเค็มนิดนึง อันนี้ก็เป็นมายองเนสที่รสจืดนะคะ ไม่มีรสชาติเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูสีแตกต่างกันเลยค่ะทุกคน จากนั้นเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ชอบค่ะทุกคน น้องปูชอบผักค่ะ นี่ค่ะทุกคน เป็นไง น่ากินไหมจ๊ะ นี่ก็เข้าเนื้อกันแล้วนะคะ แล้วเราก็มาจัดใส่จานกันจ้า ค่ะ จัดใส่จานกันเลยนะคะ ชอบผักก็ใส่เยอะๆนะคะทุกคนจ้า ปูจะชอบมะเขือเทศค่ะ ที่เหลือเราก็ใส่ตู้เย็นไว้กินได้นะคะ แล้วก็มาโรยงา ค่ะโรยงานิดนึงนะคะ ค่ะน่ากินไหมคะ น้องปูขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับน้องปูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ